มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Mini Cooper นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Limited นิดนึงนะครับเป็นขับสี่ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว S นะครับ ซึ่งเป็นที่หมายปองของวัยรุ่นหลายๆคนนะครับ ใครได้ขับรุ่นนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ เป็นที่จับตาของสาวๆเลยนะครับ วันนี้นะครับเราได้มีโอกาสมาทำตัวนี้นะครับ เนื่องจากลูกค้าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่ม ป้องกันการหายหมดนะครับ อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าท่านหายหมดท่านจะจ่ายมากกว่า สามถึงสี่ เท่าของการนำเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับเราลงโปรแกรมเสร็จทุกครั้งเราจะต้องมีการทดสอบและส่งมอบให้ลูกค้านะครับ นี่เลยตัวเก่าจะดอกเก่าๆมีห่วงนะครับ ตัวใหม่เราก็ใหม่กริบเลยนะครับ ตัวนี้เราก็กัดฟันให้เรียบร้อยนะ ทดสอบฟันประตูก่อนแล้วกันมานะครับ ตอนนี้เดินเข้ามานะครับ เราไม่ต้องเดินเราล็อกไปเลยนะเปิดก่อนนะครับตัวใหม่ที่เรากัดฟันให้นะครับ ก็เวลาแบตหมดก็สามารถใช้เป็นกุญแจฉุกเฉินในการเปิดปิดประตูได้นะครับ ในการจำแบตนะครับ ส่วนรีโมทนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มาถึงเราก็ ปลดล็อกเลยนี่ครับมาปลดล็อกโอเค ส่วนตัวเดิมครับนี่ นะครับ โอเค เราจะวางตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ เราทดสอบของเราที่โปรแกรมขึ้นก่อนนะฟังตัว original ไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไม่สับสนนะครับ มาเดินเข้ามาแล้วก็เปิดประตูเข้าไปเลยนะครับ มาเข้ามาในรถนะครับ นะครับก่อนอื่นดูตำแหน่งเกียร์ P เหยียบเบรกให้เรียบร้อยนะครับ สลับกุญแจเข้าไป นะครับล็อกคอลั่นปุ๊บกด ไอ จี on ได้เลย นะครับเครื่องฟรีสตาร์ทติดแน่นอนนะครับ นี่คือกุญแจที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ มาระดับเครื่อง โอเค เราก็จะไปเอาตัว original มา test นะครับวางไว้ไกลๆก่อนนิดนึง นะครับจะได้เป็นการไม่สับสนนะครับ มาตัวนี้ เดินเข้ามาในรถเช่นเดียวกันตำแหน่ง เกียร์ P เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เหยียบเบรกให้แน่นนะครับ สล็อตเข้าไป ไอ จี on เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าสตาร์ทติดทุกตัวนะครับเดี๋ยวกระจกขึ้นก่อนเราจะปิดไว้แล้ว เราจะทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ทีเดียวพอเราไม่ต้องทำเยอะ auto ไหม ไม่ auto นะครับปิดตัวเขาก็โอ้ ปิดต้นเครื่องได้นะเดี๋ยว auto เลื่อนไป เลื่อนไว้นะครับ เดี๋ยวฝนตก ไปเลยนะครับเป็นเปียโนอย่างดีเลยดึงเบรกมือไว้ด้วย ดึงเบรกมือไว้ด้วยครับก็ ดับเครื่อง นะครับ ก็เอาออกมาก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Mini Cooper นะครับนี่เลย ลงท้ายด้วย S นี่นะครับ อย่าตามตูดเลยนะครับ ตามตูดไม่ทันนะ บอกไว้ก่อนแล้วขับสี่ด้วยนะครับวัยรุ่นตัวไหนซิ่งห้ามตามตูดนะครับ มาครับ ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมา ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ ช่างกุญแจเป็นบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ เรื่องกุญแจทุกรุ่นทุกยี่ห้อไว้ใจเรานะครับ มีบอย มี mobile support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมส่งมาให้เฮียก่อน ครับเฮียนี่เลยเฮียรอตั้งแต่เช้าเลย ลูกชายมารับตอนเย็นๆเลย มาใกล้ๆหน่อยที่หนูหูไกลเหลือเกินนี่เลยสองดอกเลยนี่แหละครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ โอเค